เป็นกำลังใจให้พี่ทหารทุกคนครับก็สู้ๆครับขอให้ทุกคนปลอดภัยกลับหาครอบครัวครับ
ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกันครับดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ประเทศชาติอยู่ในมือพี่ๆแล้วครับผมก็ขอให้พี่ๆปกป้องประเทศชาติด้วยครับผม
ชาวไทยทุกคนรวมทั้ง FC มวยเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสีเขียวเลือดสีเขียวของพวกเราครับผม
ปลอดภัยทุกคนห่างจากภัยอันตรายอย่าให้เป็นอะไรสักคนเลยครับ
Everyone, Thai people, Thai army นะ just want everybody stay safe, come back home safe นะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนเพื่อประเทศไทยของเราทุกคนครับ
อยากให้ปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้ค่ะ เราต้องสู้ไปด้วยกัน
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดี
ถามว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ ฝากถึงคนที่สูญเสียนะครับ ก็คนที่อยู่ก็ขอให้สู้ต่อไปครับ
เป็นคนไทยไม่ทิ้งกันนะ ขอให้คนไทยผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
ผมอยากให้ปลอดภัยทุกคนให้กำลังใจทุกคนครับ ปลอดภัยทุกคนสาธุ
เราในฐานะที่เป็นสื่อกีฬานะครับศิลปะการต่อสู้เนี่ยเราก็เข้าใจถึงสปิริตของความเป็นนักสู้และจิตวิญญาณความเป็นนักสู้เป็นผู้ปกป้องเคารพแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักรบตัวจริง ซึ่งก็คือทหารที่อยู่ตรงชายแดนที่กำลังต่อสู้ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ขอให้ความสงบสุขกลับมาโดยเร็วนะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ We are one ครับ